Hi, welcome back to our English channel. วิดีโอนี้นะครับจะมาคุยกันเรื่องการท่องจำคำศัพท์นะครับ หลายคนถามเข้ามานะครับมามีเทคนิคในการท่องคำศัพท์หรือไม่นะครับ จะท่องอย่างไรให้จำนะครับคำถามคือเราจะท่องคำศัพท์ไปเพื่อ อะไรนะครับ <laughs> นะครับ ถ้าเราเปิดดูในโลกออนไลน์นะครับเขาก็จะมีเทคนิคการท่องคำศัพท์ด้วยสไตล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเป็นกลุ่มท่องเป็นคำนู่นนี่นั่นอะไรมากมายนะครับ และสุดท้ายก็ตบด้วยนะครับ หนังสือคำศัพท์นั่นเองนะครับคำถามคือนะครับเมื่อเราท่องคำศัพท์มันจะได้ประโยชน์อะไรนะครับ การท่องคำศัพท์การบังคับให้สมองของเราจำคำศัพท์ไปนะฮะเราก็จะได้ประโยชน์ด้วยการจำแล้วหลังจากนั้นเราก็จะลืมครับ ถึงแม้ว่าเราจะจำได้นะครับ แต่ข้อเสียของการท่องคำศัพท์นะครับมีมากกว่าประโยชน์ของการท่องคำศัพท์นะครับหนึ่งนะครับข้อเสียก็คือเมื่อเราท่องคำศัพท์ส่วนใหญ่นะครับเราจะท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษหนึ่งคำและก็มีภาษาไทยหนึ่งความหมายนะครับหรือจะสองความหมายก็ได้นะครับ แต่นะครับเมื่อเราท่องคำศัพท์แล้วนะครับเราก็จะได้ part of speech นะครับหนึ่งอย่างนะครับหรือจะสองอย่างก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วคำในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับหน้าที่ของคำและความหมายของคำนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทนะครับคำว่าตามบริบทหมายความว่าอย่างไรครับคำนะครับไปอยู่ต่างตำแหน่งกันของประโยคนะครับอยู่ตำแหน่งต่างกัน มีหน้าที่ต่างกัน และมีหน้าที่ต่างกัน ความหมายก็ย่อมต่างกัน นั่นแสดงว่าคำศัพท์ในภาษาอังกฤษนะครับจะมีความหมายผันเปลี่ยนไปตามบริบทนะครับของประโยคและของเรื่องที่เรากำลังอ่านนะครับ การท่องคำศัพท์นะครับเมื่อเราบังคับให้สมองของเราจำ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 คำศัพท์ไปเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะจำได้และหลังจากนั้นเราก็จะลืมครับ มันจะกลายเป็น short term memory นะครับก็คือจะเป็นความจำระยะสั้น แต่ถ้าคุณจำได้คุณก็จะเกิดปัญหาครับก็คือ 1 เมื่อคุณจำคำศัพท์ได้นะครับ คุณก็จะยึดติดกับความหมายของคำศัพท์นั้น เมื่อคุณไปอ่านนะครับ คุณเจอความหมายอย่างอื่นในบริบทอื่นนะครับ มันก็จะทำให้เราดูความหมายแล้วตีความไม่ได้ คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เจอปัญหาที่รู้คำศัพท์ทุกตัว แต่พอจะรวบรวมออกมาเป็นความคิดแปลออกมาเป็นประโยคหรือทำความเข้าใจประโยคกลับมึนครับทำความเข้าใจประโยคไม่ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราอาจจะเปิดคำศัพท์ผิดก็ได้ หรือรู้คำศัพท์นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้รู้ทุกอย่างของคำศัพท์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงการรู้คำศัพท์นะครับ ไม่ใช่แค่รู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วรู้ความหมายนะครับ ถ้ารู้ความศัพท์แล้วรู้ความหมายหนึ่งความหมายหนึ่งคำนะครับตัวอย่างเช่นท่องคำว่า book ที่แปลว่าหนังสือนะครับ noun เป็นหนังสือนะครับ book หนังสือท่องกันมาท่องกันมานะครับ ถ้าไปเจอในบริบทอย่างอื่นนะครับ ก็อาจจะงงได้ book นะครับในภาษาบัญชีก็อาจจะหมายถึงการทำรายการบัญชีนะครับ book นะครับเป็นกริยาหมายถึงการจองก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมีหลายความหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณท่องคำศัพท์นะครับข้อเสียมีมากกว่าข้อดีนะครับคำถามก็คือถ้าเราไม่ท่องคำศัพท์เราจะต้องทำอย่างไรนะครับ นะครับการที่เราจะจำอะไรได้นะครับแล้วก็ใช้ได้เราจะต้องเรียนคำศัพท์จากบริบทครับคำว่าเรียนคำศัพท์จากบริบทหมายความว่าอย่างไรนะครับหมายความว่าเรียนจากการได้ใช้การได้เจอจริงๆนะครับเช่นเรียนผ่านการอ่านเพราะเราจะต้องเอา information นะครับมายึดโยงกับ emotion นะครับเราจะต้องมีอารมณ์ร่วมกับคำศัพท์นั้นเราจะต้องเข้าใจนะครับเราจะต้องรู้สึกถึงบริบทของคำศัพท์เราจะท่องแล้วเราจึงนำไปใช้ได้นะครับสาเหตุของการรู้คำศัพท์แล้วใช้ไม่ได้บางครั้งเรารู้คำศัพท์เยอะแยะมากมายแต่เราจะใช้เราแต่งประโยคไม่ได้พูดออกไปเป็นประโยคไม่ได้หรืออ่านเห็นคำศัพท์ที่เรารู้เกือบจะทุกตัวแต่เราก็ตีความไม่ได้แปลไม่ได้นั่นเพราะว่าเราท่องคำศัพท์มาหนึ่งคำและท่องมาหนึ่งความหมายนั่นเองนะครับการที่เราบอกว่าตัวเรานั้นรู้คำศัพท์นะครับบางคนบอกรู้คำศัพท์เยอะแต่พูดไม่ได้หรือบางคนไม่รู้คำศัพท์นะครับแล้วก็พูดไม่ได้อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้ารู้คำศัพท์แล้วนะครับอาจจะพูดไม่ได้หรือใช้ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราจะรู้ศัพท์เราจะต้องรู้1นะครับคำศัพท์นั้นสะกดอย่างไร ออกเสียงอย่างไรนะครับเราต้องเรียนรู้การ spelling ของมันนะครับการสะกดนะครับแล้วก็การ ออกเสียง3นะครับเราต้องรู้หน้าที่ของคำศัพท์นั้นนะครับว่าคำศัพท์นั้นหนึ่งคำมีกี่หน้าที่แต่ละหน้าที่มีกี่ความหมายแต่ละความหมายแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้3แล้วนะครับ1นะครับรู้สะกด2รู้การออกเสียง3รู้หน้าที่และ4ครับรู้โครงสร้างของคำศัพท์นั้นนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเราเจอคำว่า want นะครับ want ที่แปลว่าต้องการเนี่ยนะครับนะครับเราก็จะมีโครงสร้างของเขาเยอะมากนะครับเช่น want to do something want someone to do something want something ตามด้วยว่าช่อง3อะไรพวกนี้นะครับเพราะเราต้องมีโครงสร้างพวกนี้เมื่อมีโครงสร้างเสร็จนะครับอันที่4เราจะต้องรู้ collocation collocation คือคำที่ใช้คู่กันกับคำนั้นนะครับในภาษาอังกฤษนะครับมันจะมีคำแนะนำอยู่นะครับว่าถ้าคำศัพท์นี้เป็นกริยาตัวนี้มากับคำนามตัวใดได้บ้าง adjective ตัวนี้มากับ adverb ตัวไหนได้บ้างนะครับและคำกริยาตัวนี้มากับ adverb ตัวไหนได้บ้างมันจะมีคำที่ใช้คู่กันนะครับเราเรียกกันว่า collocation คือมันไปด้วยกันนะครับการใช้ collocation ที่ถูกต้องนะครับมันจะทำให้เราพูดภาษาอังกฤษได้แบบธรรมชาติธรรมชาติหมายความว่าพูดแล้วสื่อสารเข้าใจได้เสมือนว่าเป็น ภาษานะครับที่เขาใช้กันอยู่จริงๆนี่คือแบบธรรมชาตินะครับ โอเคเพราะฉะนั้นนะครับการรู้ศัพท์คือรู้สะกดรู้ออกเสียงรู้หน้าที่ทุกหน้าที่และทุกความหมายของคำศัพท์นั้นรู้ collocation คำที่ใช้คู่กันและรู้ความหมายที่เป็นทั้ง direct และ indirect นะครับความหมายบางคำนะครับอาจจะมีความหมายแบบ subtle meaning นะครับความหมายที่เป็นแบบ non literal meaning ความหมายที่เป็นแบบซ่อนเร้นอยู่ตามวัฒนธรรมนะครับเช่นคำว่า pig นะครับแปลว่าหมูเลยครับอาจจะใช้คำว่า pig ในการพูดถึงเรื่องอื่นก็ได้หมายถึงคนที่ขี้เกียจหรือสกปรกก็ได้นะครับหรืออาจจะมีความหมายอย่างอื่นที่ซ่อนเร้นอยู่ในวัฒนธรรมนั้นนะครับเรียกว่า socio-cultural background ของคำศัพท์นั่นเองนะครับภูมิหลังของคำศัพท์ก็ต้องรู้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้5อย่างนี้นะครับแสดงว่าเราเป็นคนที่รู้คำศัพท์แต่ถ้าตอนนี้เราแค่รู้คำศัพท์และรู้หนึ่งความหมายนะครับอันนี้เรียกว่าไม่ได้รู้คำศัพท์มันจึงใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับดังนั้นการท่องจำ มันจึงไม่สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ เช่นเดียวกับการเรียน scan skim การเดาความหมายจากบริบทเนี่ยนะครับ เรียนกันเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สุดท้ายคือเวลาเราจะไปเดาความหมายจากบริบทกลับทำไม่ได้เลยนะครับ เดาไม่ได้ เดาไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไร ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ สรุปก็คือถ้าคุณต้องรู้ศัพท์นะครับ คุณต้องรู้สะกดอย่างไร ออกเสียงอย่างไร มีหน้าที่อะไรบ้าง แต่ละหน้าที่มีความหมายว่าอย่างไร มีโครงสร้างอะไรบ้างนะครับ แต่ละโครงสร้างมีความหมายว่าอะไรนะครับ และ collocation คำที่ใช้คู่กันคืออะไร และภูมิหลังทางวัฒนธรรมของภาษาในคำนั้นๆ บางคำเนี่ยนะครับ มีความหมายอื่นอีกไหมตามวัฒนธรรมของภาษานะครับ เราจะต้องเรียนรู้ภาษาจากบริบทนะครับ ผ่านการอ่านก็ได้นะครับ หรือการได้ใช้จริง ๆ หรือการได้ไป อยู่กับการใช้ภาษาตัวนั้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นการท่องศัพท์จึงไม่ได้มีประโยชน์นะครับ อาจจะมีประโยชน์ในการแบบท่องวันนี้พรุ่งนี้จะไปสอบแบบนี้ครับ อันนี้อาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ แต่ท่านเรียนท่องศัพท์เพื่อให้ไปใช้ได้สื่อสารได้จริงๆนะครับ ยากมากคุณจะเกิดปัญหามากกว่านะครับ หลายคนบอกว่าฉันก็โตมาจากการท่องศัพท์วันละ 5 คำ ฉันยังไม่เห็นลืมเลย ฉันก็พูดภาษาอังกฤษได้นะครับ โอเคนะครับ ลางเนื้อชอบลางยาเนาะนะครับ <laughs> คุณอาจจะมีความการเรียนแบบนั้น แต่โดยทั่วไปตามหลักงานแล้วนะครับ การท่องศัพท์มันไม่ได้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์นะเสียเวลานะครับ เริ่มอ่านเถอะครับวันนี้นะครับ อ่านอะไรก็ได้สั้นๆสนุกสนุกนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่านข่าวอ่านอะไรที่คุณสนใจนะครับ แล้วค่อยๆ เก็บเกี่ยวความรู้คำศัพท์ไป แล้วก็บันทึก 5 อย่างของคำศัพท์ที่ได้พูดไปนะครับ แค่นี้ครับคุณก็จะมีคำศัพท์ค่อยๆ เพิ่มไปเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับ ค่อยๆ สะสมไปนะครับ ไม่ต้องรีบรวยนะครับนะครับ บางคนบอก ฉันจะรวย ฉันทำงานฉันรวย ค่อยๆ เก็บนะครับเพราะถ้าเรารวยเร็วบางครั้ง การที่เราอยู่ๆแล้วรวยเร็วมากๆเนี่ยนะครับ สันดานมันโตไม่ทัน <laughs> บางคนเฮ้ยเหน็บมาเหน็บทำไมนะคนรวยบางคนอยู่ๆก็รวยมากเนี่ยนะครับ สันดานโตไม่ทันกับการรวยนะครับ มันก็เลยมีนิสัยที่อาจจะไม่น่ารัก เพราะฉะนั้นคำศัพท์ก็เหมือนกันนะครับ ค่อยๆเรียน ค่อยๆเก็บไป สนุกทำ challenge ให้กับตัวเองนะครับ ทุกวันเราเก่งขึ้น เรามีคำศัพท์เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ เจอกันใน episode ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ